สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ XFORCE นะครับ กับเกม Sea of Thieves ในคลิปนี้เนี่ยเพื่อนผมมันห้าวเป้งเว้ย อยากจะฟัดกับคนสักนิดสักหน่อยนะครับ แลกกันคนละหมัด2หมัดนะครับ ก็จะเป็นยังไงก็ไปติดตามชมกันได้เลยครับผม
500,000จริงดิ
เออซื้อ500,000แล้วได้ไปกับ
ไหนอะกัปตัน
มึงได้ไปกับตันแล้วทำไงต่อ
โอ้กูเป็นกัปตัน แล้วไงต่อวะ
ต้องไปดูที่เรือหรือเปล่า
ใช่ต้องไปดูที่เรือ
ยังไงมันจะขึ้นข้างบนเห็นปะ I'm not a robot อะมีกัปตันชื่อ XFORCE rgb อะ
ไหนวะ มันอยู่ตรงไหนนี่
อ๋อแค่โชว์ให้คนอื่นเห็นเฉย
เออแค่ขี่เข้าไปใกล้จะโชว์ว่านี่เรือใคร
โอ้ยเรือกูพวกเหี้ย ไหนวะมันขึ้นโชว์ตรงไหนวะ
เฮ้ย
ๆเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
สวัสดี มันเป็นเรือที่ดีนี่ เริ่มต้นจากชื่อ <laughs> ชื่อ โอ้
เมื่อกี้อ่านไม่ออก
โอ้ Jesus <laughs> I am not a robot
<laughs>
โอ้ยเรือกูเฮีย โอ้ยไอเบสเสียงมาสะท้อนเข้าเกมเข้าไมค์เว้ย
จะออกแล้วเหรอ
ฟังไม่รู้เรื่องเรา
กูไม่สะท้อนแล้วนะ
กดไมค์มันดีอะโทษที
สะท้อนดิ
เฮ้ย
ไมค์มันไมค์กูมันดีอะโทษได้ปะ
ดีดีเกินไปนะเว้ย
มีของอยู่กลางข้างมีของอยู่ข้างเรือ
แน่นอนอยู่ละ
สมุดการเดินเรือ
คืออะไรกัน
เราต้องเป็นคนของไหมนี่ โค้ดโฟ
เอ้ย แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
อ๋อ
สวัสด
เชฟี ถ้ามึงซื้อเรือแล้วมึงจะได้ไอ้นี่เว้ย
ได้อะไรอ่ะ
นี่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  นี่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 หลังมึง
นี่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  โอ้อาสมุดบันทึกกัปตัน โอ้ย อ๋อ
ไม่ทำอะไรเลยตกน้ำอย่างเดียว
I am not a robot ฉันไม่ใช่หุ่นยนต์
เชฟ เชฟยืมตังค์ 5,000ดิ
ครับ เอาไปทำไมอะ
ซื้อกล่องเก็บของอีนี่ดอกอีดอกนี่ให้หน่อย
โอ้ยไม่ต้องซื้อแล้วเดี๋ยวเราก็ได้มาเปลืองตังค์
ได้แล้ว
เออ
ไม่เก็บจากเรือไงเก็บจากที่นี่ไปไง
แต่อย่างน้อยเราก็ต้องมีก่อนนะ
เออควรมีก่อนนะ
แล้วซื้อยังไงอ่ะ
ก็กดซื้ออันแรกไง
เรียกดูข้อเสนอนี่นะ แล้วก็เรียกดูอันไหนอะ เรียกดูทรัพยากรและสินค้า
ทรัพยากรและสินค้า
โอเค
อย่าลืมไปอันนี้ธงนะครับ
ลางเก็บของนี่ไง
5,000แล้วนะ
5,000ก็5,000ไปดีกูมีอยู่300,000
เย็ดที
พวกนี้ไม่เท่าไหร่พวกนี้ไม่เท่าไหร่พวกนี้ไม่เท่าไหร่เศษเงิน
่
กัปตันกัปตัน
เศษเงินเศษเงิน
กัปตัน
กัปตันไหน
กัปตันดูในมือผมดูในมือผม
เฮ้ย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 
ไหนอะเอามาดิ
แล้ว แล้วมันเอาออกมาเอา
กด กูเอาเองก็ได้ ขโมยแม่งเลย
โอ้ เอาถังที่ว่างเปล่า
ออกเรือแล้วครับ
อุ้ยไอ้เหี้ย โอ้โห อือหือหน้าเรือไอ้สัตว์3.2 ล้าน
What the fuck
โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ย มึงเป็นใครกัน
หมดกันคำว่ารวย
มึงเป็นใครกันวะ
ฮอตโซโล
ทุกคนขึ้นเรือ โอ้โห ไอ้เหี้ยเพลงแม่งจังหวะพอดีสัตว์เลย
แป๊บนึงเก็บของอ้ยู่
โอ ยขึ้นเรือได้แล้วทุกคน เอาสมอขึ้นได้แล้ว
รอแก๊ปได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ย พี่ฮอตพี่ฮอตจะทิ้งเราเหรอ
โอ้ย
ไม่ให้
มึงมาให้กัปตันเอาสมอขึ้นเนี่ยนะ
เดี๋ยวดูของ
ทำไปเฮียกัปตันนะ ได้ประโยชน์
โอ้ย
โอ้
อุ้ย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 
เดี๋ยวสักพักกัปตันก็วิ่งตกน้ำเองแหละ
ชื่อ
เหมือนไม่ตั้งใจ สุดท้าย
เชฟกูได้กล้วยมา40 อัน
เออเอาวางไว้เอาวางไว้
เฮ้ยเอามากินเล่น
เอ้ยโฟ ตายนะ
สนใจ สนใจกินกล้วยปิ้งไหมครับ
กล้วยปิ้ง
โอ้โหพระอาทิตย์สดใสเหลือเกิน แล้วไอ้นี่มันอยู่ไหนวะ
แล้วริปเปอร์ ริปเปอร์ไปทางไหนมึงบอกเอาใบเรือลง
เดี๋ยวนะริปเปอร์น่าจะอยู่ทาง สักที่หนึ่งเหรอวะ
น่าจะ ใช้คำว่าน่าจะชิบหายกับตัน
สักที่หนึ่งเดียววะ ริปเปอร์แถวๆนี้แหละแถวๆนี้แหละ เฮ้ยด้านซ้ายด้านซ้ายเรามีคนเอ้ยไม่ใช่คนมันเหมือนเป็น
ตอน
airdrop อะ
สีทองเหรอ
ไม่ไม่ใช่สีเป็นรูปหัวกะโหลกสีแดงเลยอะ
สีแดงคือคนเปิดธงแดง
กูอยากเจอคนว่ะอยากวัดไอ้เหี้ยเบื่อ
เอ้ยไปเอาภารกิจก่อนทิศ SW
ซีอัพตีเนี่ยคือกูเล่นเพื่อมาปล้นเขาเฉยๆ
ไป เออ
สนุกเลย
แล้วไอ้เคียนี่มาทำไมเนี่ย
ฮะตกปลาไง
ไม่ใช่เจ้าแห่งโจรสลัดเนี่ย มาทำไมเนี่ย
ไหนวะอยากยิงกับฮาเคนนะเพื่อน
เอา เอาหายไปแล้ว
เจฟไปทางไหนนะ
ไปทางทิศเอา ทิศ ทิศ SE เอ้ย SW SW
W
อุ๊ยเพิ่งเคยเห็นระเบิดรูปงูนะ
เฮ้ย เฮ้ยไหนไหนไหนขอไอเวสเอามาดูเลยเออนี่
อ๋อ ปลาหาย
นี่อยู่ที่ก
ก็ยเอาใส่ตังค์ซะหน่อย
ู อืมเอามาปิ้งเลยนี่ไงตัวใหญ่กว่ากระทะอีก
แน่นอนอยู่ละ กูมีเหยื่อที่ดี
ดีครับดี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 
นั่นก็คือนี่ไง
หนอน
แดก
เวสอย่าไปกินน่าเกลียดน่ากลัว
ไม่ เวลาสู้กับคนอื่นเว้ย แดกแดกแล้วก็ <laughs> ขอบวก
แล้วทำไมเรือเรามันเอียงได้ขนาดนี้วะ
ขับใบเรือหันไปทางนี้หมดไงเชฟ
เออแบบเรือมันเอียงเลยอะมันเอียงเลยอะ
อ๋อ
อ๋อมีคนตก มีคนอยู่นอน
เออเดี๋ยวผมไปกับแก๊ปครับ
มี
แล้วทำไมแก๊ปมันไม่มาวะน่ะ
ออกไปแล้ว
แก๊ปมันอยู่ แก๊ปมันอยู่ทะเล
โอ้ยบายบายเพื่อนเอ้ย
อ๋อ
เชฟ airdrop อยู่ขวาไม่เอาเหรอ
airdrop อยู่ทางขวา
ใกล้เนี่ย
อืม ก็ได้อยู่นะ ไป
เอาไหม
เลี้ยว โหยเรือเอียง <laughs> เฮ้ยเอ้ยมันจะคว่ำไงก็ไม่รู้อะ
ไอ้สัส
<laughs> เรือ แม่งดีฟ
โอ้พระอาทิตย์ตก
โอ้ยพระอาทิตย์หาย หายไปแล้วอะ
เฮ้ยนั่นเรือคนเหรอเรือคนเหรอ
ไหนวะ
หรือเกาะหรือเกาะ
ไหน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  ทางไหนครับทางไหน
อ่าเกาะเกาะเกาะไม่ใช่ไม่ใช่
กูดูให้เองอีหนู
อยู่ข้างอยู่ทางขวาเราไอเวทเห็นปะ
อ๋อเกาะเกาะ
มันเหมือนไปแท่งๆกันอะ
ถ้าเรือคนจะมีไฟ
บางทีก็ไม่มีนะเว้ย
สองสามดวง
บางทีก็ไม่มีนะมันปิดไฟไว้ให้ไง
เนี่ย เออบางทีมันก็ไม่มีแต่ส่วนมากก็มีแหละ มันขี้เกียจติดกัน ก็อยากเจอไอ้เหี้ย
กูกระเป๋าทำอะไรได้ปะ
มีของอยู่กลางทะเลสนใจไหม นกบินว่อนเลย
ไม่สนใจครับ
แต่เราเลยมาแล้วนะ
บรรจุกระสุนก่อนละกัน
อ่าหักขวาหักขวานิดนึงครับถ้าไม่งี้เราจะชนเกาะ
จะบวกกันแล้วเหรอ
ชนโขดหิน
เยสชนแน่ชนแน่
โอ้โหแก๊ปกูอยู่โคตรไกล
ชนแน่ ชนแน่
กับ เดี๋ยวกับ เฮียกูปักหมุดไม่ตรงว่ะ
<laughs> ปักหมุดไม่ตรงอะ
GPS ไม่เอากูเลย
โว้
เอ้ย
ย
ชนแล้ว
นี่ไง เออ
เป็นรูเชฟเป็นรู
ไปไปซ่อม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  เรือถังไอ้นั่นอยู่ไหนวะ ไม้
ทางมั้ง
ชั้นล่างเหรอ
ชั้นล่างไม่มีของเลย อยู่ชั้นสองแหละ
โอ้ยตักน้ำก่อนอือ อ๋อเจอละ
แต่เรือใหญ่จมยาก เชฟคิดมากอีก
ใช่เลยใช่
ไม่รู้ครับผม panic ไว้ก่อน
แม่ง น้ำแม่งมีไปตั้ง2ชั้น กว่าจะเต็ม
ผม panic ไว้ก่อนผม panic ไว้ก่อน
แต่
อุ้ยเหี้ยตกใจสัตว์ตกใจหน้าไอ้เหี้ยเชฟ
<laughs> ผมไม่ผิดครับผมไม่ผิดครับ
ผู้หน้าแม่งโคตรน่ากลัวเลยไม่ทาลิปด้วย
เฮ้ย
แล้วฮอตดูของในกล่องนี่ดิ
เฮ้ยเชฟ
แบบรู้เรือ
ฮะ
เกา
เกาะ
นะครับ
ะเกาะซ้ายเรามีเรือเล็กน่าเอาอ่ะ
โอ้โห
เอ้ย
เกาะซ้ายเราไม่ได้ไม่ไปตองอ่ะ
เอาเรือเล็กไปเลย เนี่ยมีเรือเล็กนะน่าเอาอ่ะ
เอาสมอเอาสมอลงดิเอาสมอลงเลย
อ่า
หน้าพายไว้ด้านหลังเราไงเก็บไว้
เออเก็บไว้
ได้ใช้แน่
มันอาจก็อาจจะได้ใช้แหละ
ถึงแล้วเหรอเราถึงแล้วเหรอ
อย่าง
แค่เราจะเอาเรือเล็กคนออกจากฝั่งไง
เดี๋ยวเลยคนออกจากฝั่งแล้วทีนี้มึง
ไปเลย
อือหือู
เอาทำไมก นึกว่าจะขึ้นไอ้ปืนใหญ่แล้วก็ตุ้มไป
เออไอโฟ
เออ
<laughs>
มันหันโดนเหรอหันไม่ถึงไม่ใช่เหรอ
ดิ
โดน
โดนนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ตรงโต๊ะแต่มันก็ไปเร็วกว่า
เฮ้ยนี่ไงเราช่วยกันเอาของไงของ
อ๋อ
ไอพอด
อะไร
ช่วยกันเอาของไอ
เอาของ
เฮ้ยอะไรเรืองแสงวะ
หรือว่า
ไอเบสเบสยิงกูไปที่ยิงกูไปที่ขึ้นขึ้นขึ้นบนหน่อยขึ้นบนหน่อยขึ้นบนหน่อย
เออมี
มึงยิงเองได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่หัน
กูเจอหีบสมบัติเฉยเลยไอ้เหี้ย
หันหันขึ้นบนหน่อยโอเค
อ๋อ
อ๋อแบบ
เรียบร้อยละไปต่อละฟู
ไม่เจอหีบสมบัติอะ
จม
เฮ้ยเป็นเรือไอ้นี่ด้วยเรือปืนใหญ่
ไหนอะเรือปืนใหญ่ มันไม่ใช่ปืนใหญ่เอ้ยมันคือปืนใหญ่
ปืนใหญ่เล็ก
ไหนวะถ้ากูยิงไปมันจะขนาดไหนวะ
โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ยมึงขึ้นไปได้ไงอะ เชฟมึงขึ้น
โอ้ย
ได้
ไปได้ไง
เอาเสียบ
มันก็ปืนใหญ่เหมือนกันแหละ
เสียบตัวไปเลย
มันใช้กระสุนขนาดเดียวกันไง
แต่มัน
เออ
อันเท่าปืนนี่นะ
เพื่อนมันคือเกมเพื่อน
อย่าเอาเฮียอะไรกับเกมเลยเว้ย
ไม่สมจริงเลยวะ
ช่างหัวเรื่องสมจริงไปเถอะ
เราต้องขี่ไปใช่ไหม
ใช่แล้วพายมาครับผม
เรือ
เฮ้ยหมูคาราบุโตะไอ้เฮียหมูคาราบุโตะ
บนเรือมีของเลยนี่ พายเรือเปิดดูดิ ไอ้เหี้ยเสียงตัวเหี้ยอะไรน่ากลัว อย่าคำรามดิ
ขาเคียนเปล่าขาเคียนเปล่า
กูไม่ชอบเลย
คาเคนไม่น่าอยู่ใกล้เกาะนะ
ใช่
เอาบางทีมันอยากสูดอากาศว่าไงไอ้โฟนรอกูก่อน
มันชอบ ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นนะ
ไหน ไหนมึงบอกจะไปกับแก๊ป
กูไม่ได้พูด
ไม่ไม่แต่กูชอบเมกาโลดอนนะเว้ยแบบคนบวกกันสามสี่เรือเงี้ย โผล่ตรงกลางโคตรแม่แบบ อยากจะโผล่ก็โผล่
เอ้
สนุกดี
ยเมกาโลดอนเอ้ยไม่ใช่เมกาโลดอนเรือกู
เรืออะไร
ว่าอยากสั่งแก๊ปก็ได้วะเฮ้ยนั่นไง
เออแก๊ปก็มีไม่เรียก
เออแกก็มีใช่
โอ้
อยู่ตั้งเชียงใหม่
ย เฮียอะไรวะ โอ้ยเอ้ยท้องฟ้าสวยจังเลยอะ
เอ้ยเรือคนฮะอยู่เกาะฝั่งหลังเราน่าจะจอด
เกาะฝั่งหลังเรา
เฮ้ย ทิศเลย
มันถูกอีกไงวะ
ขอมึงกดเข็มทิศขึ้นมาเว้ยกดเข็มทิศขึ้นมา
อ๋อเจอแล้ว
ทำไมกูไม่เห็นเลยเลยวะ
อี
เจอแล้ว
อีเฉียงเอสอีที่ไหน
E เฉียง SE นิดหน่อย
เออประมาณตรงขีดมันอะ
อ๋อ
มันจะมีเกาะมันจอดอยู่หลังเกาะเว้ย
เหรอ
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
เห็นว่ามันพับใบเรือด้วย
เดี๋ยวเหมือนเกาะริปเปอร์เลย ไม่เดี๋ยวเราไปเอาธง
เอาสมอขึ้นเอาสมอขึ้น
เราไปเอาธงริปเปอร์ก่อน
เฮ้ย
<laughs>
ช่วย อย่าไปเลย
เฮ้ยแต่มีคนอยู่หน้าเรือเราด้วยฝั่งซ้าย
มีคนอยู่หน้าเรือเราฝั่งซ้าย
มันเป็น ไอ้นั่นไงเป็นไอ้ปักใน map อะคืออะไรนะ ปักใน
ไอ้
map อะไอ้ธงแดงอะ
ธงแดงอ่ะ
นั่นแหละมันลามันแบบอยากโดนตีนเนี่ยมันเลยปักอย่างนั้นแหละ
เออ
เฮ้ยเอาอ่ะสู้กู
เหี้ย
ทางไหนทาง
เปล่าอ่ะ
ริปเปอร์ทางไหนนะ
ริปเปอร์อยู่ทางทิศ S จากของเราเลย
S เป็นหมุนหมุน
ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย
หมุนเรืออยู่ครับหมุนเรือหมุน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 
กลางใบเรือ
<laughs> ยัง
หมุนกลางเลยก็ได้นะ
เร่ง
เออกลางกลางเลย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 
แล้วก็เร่ง แล้วก็เร่งให้มันแรงๆ
กลางกลาง
กลาง กลางดี
กลาง
เออรู้แล้ว
หา ลงไปทางไหน
เฮ้ยลมเป็นใจด้วยลมเป็นใจด้วย
เฮ้ย
เป็นเหรอ
เป็น
จากข้างโอ้โห
ลมแรงๆนี่แหละมึงเต็ม
เป็นใจแต่ไม่เป็นใจไอ้คนขี่
<laughs>
speed
โอ้ยเอาไอ้นี่
เต็ม speed ลมเต็ม
เออ
speed
ใครดับตะเกียงตรงแผนที่วะ
อืมเต็ม speed
โอ้ยไปด้วยความเร็วสูง
อืม
เฮ้ยเตรียมตัวหักใบอีกทีเราจะมุ่งไปทางทิศ S S
นี่อะเต็ม speed
ทิศ S ทิศ S ทิศ S ทิศ S
ก่อนนี้เหรอหรือไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างหน้าข้างหน้าหน้าอีกหน้าอีก
เดี๋ยว
นี่คือเราจะไปบวกใช่ไหมนี่
เราไปเอาธงก่อน
โอ้ยสุดยอดไปเลยครับพี่
ถ้าเราไปเอาริปเปอร์ ธงริปเปอร์มันก็เหมือนเปิดอะ
นั่นนอนอยู่แล้ว
เหมือนเปิดธงแดงอะ
อ๋อ
ไอ้พวกเรือเล็ก
ความสามารถพิเศษริปเปอร์ด้วยสามารถเห็นเรือคนอื่น
แต่คนอื่นไม่สามารถเห็นของเรา
เห็นเราก็เห็น
อืม
หมอกว่ะมองไม่เห็นไกลๆเลย
เอ๊ะหมอกลง
อืม
ไหนหมอกลงเฮ้ยหมอกลง
ถ้าหมอก ถ้าหมอกลงและคลื่นใหญ่นี่ แน่นอน
แย่แล้วนะ
นี่ไงคลื่นมาละ
มา คลื่นใหญ่นี่ใช่แน่
นี่ไงเริ่มคลื่นเริ่มสูงละ
แล้วใคร แล้วก็น้ำทะเลสีดำ
ไม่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 ต้องสูงกว่านี้ต้องสูงกว่านี้
ไม่กุจุ
ไม่ไอ้นี่ต้องอัพไอ้นี่ก่อนเหรอไปเอาไฟยมทูตอะไรเนี่ย
อ่ะ เออ เชฟหรือมึงคนเดียว
ตันละตันละ เออนี่ไงเอา ลงคะแนน เอา เอาได้แล้วเหรอ
รามิ
ไปแล้ว เรือนี่ไหม เรือที่มันหิวตีนเนี่ย
อันนั้น เอ้ยเอาเรือหิวตีนี่แหละมา
เรือหิวตีนนะ
ไปทางทิศ NW ไป
W
เอาสมอขึ้นครับเอาสมอขึ้นครับ ทิศอะไรนะ NW
นึกว่าเบ่งนึกว่าเบ่งขี้โอ้โห
โอ้ ย
W กูว่าเราควรไปสอบใบขับขี่เรือปะ
<laughs> ใบขับขี่เรือ
ซ่อมยังพี่
ทำแล้วทำแล้ว ถ้าบวกกันกูคงต้องซ่อม
โอ้ย กำลังหันด้วยความเร็วต่ำ
พี่พี่ไป รถชั้นสองมันก็ไอ้นี่ดิ
มันก็ไหลลงมา
เอามันเป็นเทคนิคมันเป็นเทคนิค
เพื่อเฮียอะไรวะ
เทคนิคอะไรวะรถชั้นสองก็ เจ๊พร้อมยังจะไปเรือลงแล้วนะ
เอาเลยลงเอาลงเลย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  โอ้โหแล้ว ทางแม่ง
เวททำอะไรอ่ะ <laughs>
ใช่ทางนี้เหรอ
เออ NW
ขึ้นเอ็นก่อนก็ได้ปะขึ้นไปเอ็นก่อนเพราะทางนี้มันเป็น มันจะชนหินน่ะ
โอเคกำลังหักขวาอยู่
ลูกกระสุนใส่แป๊บ
ทิศเอ็นทิศเอ็น
<laughs> พวกมึงนี่หันมึงนี่หันคนละทิศคนละทางกันเลยได้ไอ้ใบเรือเนี่ย ไม่ไปแนวเดียวกันเลย
เอ๋ดูใบพัดบุ่มแล้วมันบุ่มแล้ว มันนูนแล้ว
เฮ้ยสามัคคีกันหน่อยดี
นี่ไหน
แล้วเรือก็จะเอียงเอียง เรือเอียง
โอ้ยเรือเอียง
เชฟเตรียม
นี่แหละ
เตรียม NW เลย
มันคือห่าง 1/4ไมล์
<laughs>
แต่แล้วทำไม คลื่นแม่งแบบ โอ้โห
ขึ้นใหญ่ใช่ไหม
คลื่นยักษ์ใช่ไหมเลย
แน่
เมกาโลดอน
ตกปลาด้านบนนี่แหละ
เมกาโลดอนชัวร์
อย่าเพิ่งไปกันอ้า
<laughs>
เอ๊ะ นี่ไงกัปตันกูโดดลงน้ำอีกแล้ว
กูบอกแล้ว กูบอกแล้วกัปตันกูชอบเล่นน้
เอ้ยกูขึ้น ทันกูขึ้นทันกูขึ้นทันกูขึ้นทันไอ้น้อง
ข้างหน้ามีเกาะข้างหน้ามีเกาะอะไรเอาเกาะนี่เหรอ
ไม่ครับ ไม่ใช่ก่อนนี้
ไม่ใช่
จะชน
มึงจะขึ้น
ตะเอ้า
แล้วนะ
มึงจะขึ้นเกาะทำไมโล
ก็
จะชนแล้ว
NW เลย
หักซ้าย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 
NW เลย
เดี๋ยวบอทจะยิงนะเดี๋ยวป้อมบอทมันจะยิงนะ
อ่า
ไม่มี
ตอนนี้ไปทางที่ W เลยไปทางที่ W เลย
W เลยใช่ไหม
ตีไป W เลย
เอ้า เอามันอยู่หินสามงามนี่ดิไอ้สามหินนี่ดิ
มันอยู่กลางทะเลน่ะ
เออเนี่ยมึงเห็นกองหินนี่ปะ
ำมันอยู่ในซ่องหินอ่ะอยู่ตรงกลางอ่ะ
เห็นนี่ก็เชฟ
ใช่ไหม
อ่าหักขวานิดนึงหักขวานิดนึง W ไป W ไป
เอ้ยเดี๋ยวมันจมเหรอมันอยู่ตรงกลางอ่ะ
เฮ้ยมันมีเกาะอยู่นี่
มันมีเกาะโดดเดี่ยวอยู่อันหนึ่งอะ
เฮ้ยหรือมันเอา airdrop วะ
ไม่ใช่ หรือเปล่า เว้ยพี่ไม่หาการเป็นโซนแล้วนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันจะชนนะจะชนนะจะชนนะ เอาสมอลง
เฮ้ยนี่บิด
เอาสมอลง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 
ไม่ต้อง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 ก็กูเลี้ยว
บิด
อ่ะโอเคได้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 ไอ้พอดพอดช่วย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 เอาขึ้นหน่อย
อยู่
อะไรกูรอซ่อมเรือล่างแล้วนี่นั่นกูว่าแล้ว
อ๋อ อ่าซ่อมไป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 
ไหนอะมันอยู่ไหนอะ นี่มันเอา airdrop อยู่เปล่า
ยังไงมันจมปะ
airdrop ไม่ใช่เหรอ
มันจะจมอะไรนานขนาดนั้น
airdrop
เฮ้ย
เฮ้ย
airdrop
เชฟปูตัวใหญ่เชียว
มึง มึงจะแบบงืดเลยนะเออ
เอ่อ
เออนี
อีกแล้วเหรอ่
ไง โอ้ยเอ้ยเรือข้ามเกาะแล้วเรือข้ามเกาะแล้ว โอ้ย เอา เอาแล้วไปยังไงอะ
รอไหล
โอ้ย
เอาไปเลย ไปเรือขึ้นดีกว่าไอ้
โอ้ยเชี่ย โอ้ย
เชฟมันมีเกาะไอเชฟมันมีเกาะ
เออมันมีเกาะ
เอาไปเรือขึ้นหน่อย
ลาก่อนนะเชฟ
กำลังหมุนอยู่
เออ
กำลังหมุนอยู่ชนอีกแล้วกำลังจะชนอีกแล้ว
เออเออ
อีกแล้วเหรอ
อย่าชนกูอย่าชนกูอย่าชนกู
เอาไปเลย ไม่เอาไปเรือขึ้นก่อนไง
อ๋อ
ช่วยอีกไหมช่วยอีกไหมเราซ่อมอยู่
โอ้ย
นี่ใช้ สลิงดึงให้เด เออ หดแล้วหดแล้วเอามั้ง
เอาสมอขึ้นยังอ่ะนี่คือสมอขึ้นยัง
โอ้ย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้ ย สู้เขากูจะตายแล้ว
โดนแล้วนะไปแล้วจ้า
โอเคเอาลงแล้ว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  จุ๋ม
ข้างหน้าเป็นเอาโพสใช่ปะ
น่าจะเป็นเช่นนั้น
ไม่เห็นมีที่อะไรเลย
มันอยู่ในเรือมันอยู่ในเรือค้นเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ย นี่คืออะไร
นี่มันเรือคนนี่หวะมันเรือคนที่จมป่ะ
เรือคนใช่มันจม
เออใช่เหรอ
ใช่เปล่าวะไม่น่าใช่ กูกลัวเรือตัวเองว่ะมันแอบขึ้นเรือเราอีกเนาะ
เออแล้วมันก็ถอนสมอ
กูได้ ได้หัวกะโหลกอัน
มันก็จะเอาของเราไปทั้งหมด
มันอยู่ชั้น มันอยู่ชั้นล่างอะเพื่อน ชั้นล่างจริงๆมีกล่องแดงด้วย
ตามกูเลยเดี๋ยวกูเฝ้าเรือเดี๋ยวา
แต่ว่ายน้ำโคตรยากเลยไอสัตว์
โอ้ย แม่งเอียงไอ้เหี้ย
กูเมาหัวไอ้เหี้ยทิศไหนนี่
เออกระสงกระสุน
กระสุน
ได้หีบยมมาทูต
ทำไมเรือมันแปลก
มันอยู่ชั้นล่างสุดมันอยู่ชั้นล่างสุดของ
โอ้หายใจไม่ออก
ๆโอ้ย
อู้แล้วหน้ามืดแล้วหน้ามืดแล้ว
อ้อ
หน้ามืดแล้ว
มันมีรูให้หายใจอยู่นี่
มันมี
มีด้วยเหรอ
รูอยู่
มีมันจะมี
โอ้ยมันไปทางไหนวะ
ช่วงมันจะมีช่วงหนึ่งแถวด้านบนอ่ะ
แล้วใครไม่คือข้างกูวะ
แถวท้ายเรือมันจะมีอันนี้อยู่
กู
เออ
กูเองเพื่อน
อย่าอื้อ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 
เอ้ย
ไหนมันมีอะไร
เฮ้ยเหมือนมันมาหาเราเลย
เออว่ะ
ไหนวะ
มันตรงมาหาเราเลย ตรงมาหาเรามันจะบวกเรา
เฮ้ยสู้กูเหรอ
เรามีไอ้ดอกนะ
เราต้องรีบไปไอ้เกาะริปเปอร์ไง โอ้ติด
ไม่เราบวกกับมันดิ
เออบวกก็ได้แต่มัน
เออไป
ขั้นสอง โอ้แสบตายเหี้ยเม็ดเหี้ยนี่แสบ
มัน ก็แค่ขั้นสองถูกปะ
ไหนขอดูหน่อยสิ
อ้าว คาถาอีกอันนึงเอาปะ เหลืออันนึง
ไม่
เอามาเลยเอามาเลย
เอาเหรอเออได้
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาของหน่อย
เฮ้ยฉลามไอ้โฟหลังมึง
ช่วยปรับลูกลมก่อนกัปตัน
<laughs> เอาไปแล้วเหรอเอาไปแล้วเหรอไม่อยู่แล้วเหรอ
เรียกกัปตันอย่างนี้ หรือขึ้นเรือใหม่ก็ได้ไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยกัปตันไม่ช่วยกูเลย
โอ้ยแสงมันจ้าซะเหลือเกิน
เออเร็ว
โอ้ย แล้วเรามากเลยอ่ะ
เร็วมาก อ่ะไม่เร็วละ เฮ้ยข้างหน้ามีเรือปะใช่ปะ
ใครปิ้งปลาไว้อยู่อ่ะดูนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ปะ
ใช่เรือกลางใบอยู่ เรือคนเรือคนเรือคน
ไหนวะ
ขายของก่อนหรือ
เรือใหญ่เรือใหญ่เรือใหญ่
ขายของก่อนหรือตัดหน้าแม่งดี
มันเอ้ยมันหูใบเรือใบหนึ่งว่ะ
ไม่เราจะขายของ
มันกำลังหุบไปเรือมันกำลังหุบไปเรือ
เราจะขายของหรือเราจะจัดแม่งดี
ตรงนั้นเหรอ เออมันหัวไปเรือใบหนึ่ง
ขายไปเลยยิง ขายไปเลย
ต้องขายก่อนต้องขายก่อน
ขายดีกว่านะ ริปเปอร์อยู่ไหนเนี่ย
ขาย
ทางนี้ใช่ไหม
อยู่ทาง
เชฟยิงไปฮะยิงให้มันยิงไปฝั่งนู้นให้หน่อยดิ
อะไรวะ
เอามึงจะไปป่วนเหรอ
เอออย่าไปป่วน
เอาดีเอาดี
เฮ้ย
เอาดีเอาดีขึ้นสูงๆ
มา
ริปเปอร์นี่หว่าที่อยู่หน้าเราเนี่ย
ยิงไปหน่อยฮะ
ใช่เหรอใช่นี่เหรอ
ข้างหน้าข้างหน้านั่นเหรอ
S
เปียว่าย
S S E ใช่ไหม S E
อ้าวนั่น
ใช่ไหม
อ้าวมันเกาะริปเปอร์เลยเหรอ
โอ้โหกูจะว่ายน้ำไปหามัน
เฮ้ยเรือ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 
ไม่เกาะริปเปอร์อยู่ไหนเกาะริปเปอร์อยู่ไหน
เรือสอง
อยู่ทางขวาอยู่ทางขวาเราอยู่ทางขวาเราทางทิศ
เอออยู่ S อยู่
S
S อยู่ S
S U S เลย
อยู่ S
U S เลย
อันก็เรือนั่นแหละเรือนั่นแหละเรือนั้นเลย เหมือนเราไปเสิร์ฟให้มันยังไงไม่รู้เลยวะ
เอ๊ะ <laughs>
กูคิดไปเองวะเหมือนเราไปเสิร์ฟให้มันเลยวะ
ไม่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 เราต้องแบบไอ้นี่ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เชฟ เชฟฮัลโหลทำไม กะจะวิ่งเข้าไปขายแล้วก็เดินออกมา
ฮัลโหลฮัลโหล I'm friendly ไม่มึงไอ้นี่ไงมึงกูจะยื้อไอ้นี่ไว้กูจะยื้อเวลาไว้ให้ไงกูคุยกับมันก่อนไง
อ๋อ
โอเคป่ะ
อ๋อเดี๋ยวเอ้ยหักซ้ายหักเชฟไปหักซ้ายไปหักไปคุมเรือเตรียมมาสมอลงเชฟ
เนี่ย มันเป็นแผน
ซ้าย
ซ้าย
เอ้าเรือมันจมไปแล้ว
อ่ะฮะ
เรือมันจมไปแล้ว
อ้าว
หงายท้องไปแล้ว
อ้าว
ธงมาดิ
อ่ะพอแล้ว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 
กูสมองลงนะสมองลงนะสมองลงนะ
สมอลงเลยนะ
อ้าว
อ่ะ
เอาไปแล้วเหรอ
ช่วยหาโล เอาของมาขายเลยในเรือ
เอาไปแล้วเหรอไม่อยู่แล้วเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเอากล่องเฮ้ยระเบิด ระเบิด
อะไรระเบิด
ระเบิด
โอ้ระเบิด
อะไรเรืองแสงเอออุ้ยมีระเบิดสองลูกเลย
เฮีย
ข้อความในขวด
ไหน ไหนว่าเรือ
เออ
โอ้โหอือหือ พวกมึง
โอ้25 บวก9
พวกมึง พวกมึงต้องมาดูตรงพวกมึงต้องมาดูตรงนี้เว้ย
10 อะไร
โอ้โห
เจอแล้วกูแตก
เฮียอะไรเนี่ย เฮียอะไรเนี่ย
แต่มันไม่ใช่ของขายนี่เป็นกล่องสะพายธรรมดานี่
ไม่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 มันก็เป็นกล่องแบบไอ้นี่ด้วยอะไรนะปืนใหญ่แล้วพวกเนี้ย โอ้โห
ลังไม้ไม่ใช่ไม่เอาเอา
อุ้ยกระสุนกระสุน
โอ้โห
เหี้ยกระสุน9999999เลยเว้ย
มันเสกมาเหรอวะ
เฮ้ย
โอ้โห มันโปรเหรอ
มันเก็บมัน
มัน
มันเก็บได้มันเก็บได้
เชฟเชฟ
ไม่ใช่
เชฟดูนี่
เออมันเก็บได้อยู่แล้ว
ฮะ
เชฟเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยนี่ลังนี้ลังนี้ลังนี้
อะไรวะ เนี่ยเหรอ โอ้โห แบบลูกกระสุนแบบมึงใช้ทั้งชาติก็ไม่หมดอะ
ไปเร็วไปเร็ว
เก็บได้
อันนี้กูได้ลังอาหารฉุกเฉินมาแล้ว ค่ะ
<laughs> ฉุกเฉินเหรอ
ไม่มีฉลามอยู่ในนั้นนี่ใช่ไหมมีแต่อยู่รัง
เอ๊ะ <laughs> มีคนขนระเบิดไปแล้ว
<laughs>
<laughs> มีคนขนระเบิดก่อนเลย
โอ้ย
ไอ้พวกไอ้พวกรักสันติ
โอ้โห ถังอาหารนี่โคตรเวอร์ไอ้เหี้ยโฟ
เฮ้ยมีเรือมามีเรือมามีเรือมาขวามือ
ตรงไหนวะ
ขวามือ
เห็นละ
เรือจริง
เออเออเห็นละเห็นละเห็นละเอ้ยไปเรือเดียวไปเรือเดียวไปเรือเดียว
เห็นละ
เอาดิ
เอ้ยเรือเล็กเออ
ไอ้โซ่กลัวมึงมาดีมึงคิดมึงมันเก่งเจ๋งมากไหมวะ
เฮ้ย เอาไปเรือเอาไปเรือขึ้นเอาไปเรือขึ้นเอ้ย
<laughs>
เอาสมอขึ้นเลยเอาสมอขึ้นเลย
เอาไปลงนั่นดีกว่า หมอขึ้น หมอขึ้น
โอ้ยไอ้เบสมึงไปไหนวะมึง
ไอ้เบสมันจะไปปาร์ตี้มันเนี่ย
<laughs> ช่างหัวปาร์ตี้เดี๋ยววะเอ้ยมึงถืออันนี้ใช่ป่ะระเบิดไปด้วยใช่ป่ะ
เออก็ปาร์ตี้ไง party is coming ไง
เอ้ยไอ้พอดมึงเออสวยมาก
แม่งจะโทษกูอย่างเดียวเลย
ไม่ใช่เมื่อกี้มันอยู่ไหน
ไป
โอ้
พร้อมบวก
ยไอ้ดัง
พร้อมบวกพร้อมบวกไอ้เซฟรังกระสุนอยู่ไหนเซฟรังกระสุนอยู่นี่นะอยู่ข้างหลังนี่นะอยู่ตรงนี้นะทางลง
เฮ้ย โอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ย
ไอสัตว์
โอ้โอ้ไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงคือมึงเก่งๆมากไหมวะ
เฟสไม่โดนว่ะ